สวัสดีค่ะ หนูคือหนึ่งในผู้ติดเชื้อโควิดนะคะ ตอนนี้ก็เข้าวันที่4แล้วที่หนูไม่ได้รับการรักษา หนูทราบว่าหนูติดเชื้อโควิดผลเป็นบวกเมื่อวันที่7ค่ะ แล้วก็ ทางโรงพยาบาลเขาโทรมาบอกนะคะ เขาไม่ได้ให้เป็นใบ หลักฐานมา แต่ว่าพอหนูทราบแล้ว ว่าหนูติดโควิด ยอมรับเลยว่าตอนนั้นตกใจมาก และทาง โรงพยาบาลก็บอกว่าเขาอาจจะหาเตียงให้หนู แล้วก็แบบจะหาเตียงให้จะหาห้องให้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หายไปเลยไม่มีการติดต่อโทรไปเขาก็บอกว่าห้องเต็ม แล้วหนูอะโทรไปเบอร์ฉุกเฉินที่ทางสื่อให้ไว้อะค่ะ ทุกเบอร์เลย เขาบอกว่าติดต่อที่ไหน ก็เหมือนติดต่อที่ไหนตัวที่ไหนให้โรงพยาบาลนั้นนะรับหนูไปแอดมิด แต่เนี่ยค่ะจะ4วันแล้วหนูยังไม่ได้รับการรักษาเลย แล้วหนูก็มี อาการเจ็บคอ เมื่อยเนื้อเมื่อยตัว แล้วก็มีไข้ต่ำๆอะค่ะพี่ หนูฝากพี่ๆสื่อด้วยนะคะว่า หนูควรทำยังไงแจ้งไปทางไหนถึงรถพยาบาลจะมารับหนูได้ค่ะ ฝากพี่ๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ